วันนี้มาร่วมงานในฐานะ
มิสแกรนด์ชลบุรีวันนี้มาในฐานะเป็นสปอนเซอร์
สปอน อ่า
แบรนด์ที่ด้านำเข้ามาจากเกาหลีค่ะแบรนด์ลาโบนิต้าแล้วก็
อ่า
น้ำหอมดาจองสองแบรนด์ก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับเวทีมิสแกรนด์ชลบุรี
อ่าสองตัวนี้คือพี่ด้าทำมานานอะไรยังไงแล้วคะ
ค่ะในปีนี้ จริงๆอะลาโบนิต้าเพิ่งนำเข้ามาค่ะก็คือเป็นแบรนด์จากเกาหลีแล้วนำเข้ามาขายในเมืองไทย
อืม อืม
ก็เลยแบบเริ่มทำการตลาดก็เพิ่งเข้ามาได้ประมาณสักปีกว่าๆก็เลยได้มาคุยกับเวทีมิสแกรนด์ชลบุรีปีนี้เขาจัดใหญ่มาก
อืม อ่า
เราก็เลยสนใจก็เลยแบบได้มาคุยกันก็เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของ
อ่า
เวทีนี้ค่ะอืม
กับการตัดสินใจเข้ามาเป็นสปอน
อืม
มันยากง่ายยังไงมั่งอะพี่ด้าแบบมันจะต้องทำกิจกรรมอะไรยังไงด้วยไหม
คุยกับทาง PD แล้วถูกคอวันนั้นก็ไปออกรายการแฉ
อ่า
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะมาทำการตลาดก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยก็เลยได้มาคุยกันก็เลยแบบ
อ่า อืม
เพราะว่าเวลาเรามาเป็นสปอนเซอร์ของเวทีเนี้ยค่ะเขาก็จะมีเหมือนให้น้องๆเนี่ยมาขายของปักตะกร้าอะไรแบบเนี้ย
อืม อ่า
เอ้ยเราก็บอกเอ้ยน่าสนมันก็ได้ยอดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลย ตกลงเป็นสปอนเซอร์กันก็สนุกดีค่ะบรรยากาศนี่เป็นปีแรกที่เราได้เป็นสปอนเซอร์ของ
อืม
Miss Grand ชลบุรี
feedback เป็นไงบ้างคะ
ดีมากดีมากน้องๆก็ขยันมากเลยค่ะแต่ละคนก็คือเพราะว่า ทุกๆออเดอร์มันนับเป็นคะแนนของ Fast Track ที่เข้ารอบ
อืม อ่า
13 คนสุดท้ายแล้วก็ 6 คนสุดท้ายแบบเนี้ยค่ะก็จะเป็นได้ตำแหน่งคนที่ได้ยอดขายสูงสุดเนี่ยได้
อ่า
Fast Track ด้วยก็
อืม
ทางเวที Miss Grand ชลบุรีเขาก็จัดสรรได้ดีมากๆ
อืมพอได้มาทำอย่างนี้แล้วมันติดใจไหมพี่ดามีโอกาสที่จะไปแบบจังหวัดอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ติดใจติดใจสนุก ติดใจติดใจจังหวัดอื่นๆติดต่อมาได้อย่างนี้ถ้าราคาโอเคน่ารักเราจะไป
เออ <laughs> เออ
แบบนี้
อ่ะสุดท้ายพี่ดาฝากผลิตภัณฑ์ก่อนอ่ะ
ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับแบรนด์ลาโบนิต้านะคะ เป็นเซรั่ม
อืม
ดีๆ ใช้แล้วก็คือหน้า glow แบบสาวเกาหลี แล้วก็เรามีหลาย
อ่ะ
Product เลยค่ะ ของแบรนด์ลาโบนิต้าประมาณ 20 SKU
อืม
ให้ได้เลือกกันก็ไปดูในทุกแพลตฟอร์มได้เลย search ว่าลาโบนิต้าไทยแลนด์ค่ะ
อ่ะพี่ดาค่ะทีนี้มาถามถึงดราม่านิดนึงตอนนี้อ่ะเขาเรียกว่าความสัมพันธ์เนาะกับ
โอเค มันก็ไม่เหมือนเดิมมันก็ไม่เหมือนเดิมหรอกนึกออกไหมว่าสิ่งที่แบบ
พี่นานาเป็นไงบ้างเป็น อ่า
ได้เจอมาอะไรแบบเนี้ยค่ะก็มันก็ไม่เหมือนเดิม
อืม
ก็แต่ว่าด้ากับนานาได้มีการเคลียร์กันหลังจากที่
อืม
ด้าออกรายการแฉ
อืม
ก็อย่างที่เป็นข่าวที่ด้าเล่าให้ฟังแหละก็
อืม
วันรุ่งขึ้นก็เลยได้ไปเคลียร์กับนานาว่าแบบตกลงแล้วเนี่ยความจริงมันคืออะไร
อืม
เพื่อนก็เล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังอะไรแบบเนี้ยก็เข้าใจ ในการตัดสินใจของเพื่อนซึ่งเราก็ไม่สนับสนุนนะในการกระทำของเขาอะไรแบบเนี้ยซึ่งเพื่อนเองเขาก็รู้สึกผิดกับการกระทำนั้นก็คือหน้าที่เขาก็ต้องชดใช้หนี้ไป
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
หรือถ้าวันหนึ่งจะมีความผิดตามกฎหมายอะไรเนี่ยก็เขาก็ยินดีที่จะ
อืม
รับความผิดตามกฎหมายไปอะไรแบบนี้ก็ต้องว่าไปในทางกฎหมายค่ะแต่อย่าง part ของด้าเนี้ยที่ นานาเนี่ยก็ได้มีการ เหมือนด้าไป ลงทุนโปรเจกต์บางโปรเจกต์กับนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เงินแบบผิดวัตถุประสงค์เหมือนที่ด้าอธิบายไปในไลฟ์เนี่ย
อืม อืม
ก็ได้มีการพูดคุยกับนานาแล้ว
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็อยู่ในขั้นตอนของทางกฎหมาย เพราะว่าเดี๋ยวด้าก็ต้องให้ทนายด้าคุยกับทางทนายของทางฝั่งของนานาอีกทีหนึ่ง
อืม จะไปถึงขั้นฟ้องร้องไหมพี่ด้าเอาจริง
คือสำหรับด้าด้าเห็นแก่หลานแต่ตอนเนี้ยสำหรับด้านะ
ๆอืม
อันนี้อนาคตเราไม่รู้แต่ว่าณตอนเนี้ยถ้าเกิดจะเอาถึงแบบไปถึงคดีอาญาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ถึง
อืม
แต่ณตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนการคุยไกล่เกลี่ยกันก่อนว่าหนี้3
อืม
ล้านสำหรับของด้าเนี่ยเขาจะชดใช้ยังไง
อ่า
อย่างตอนแรกเนี่ยอันเนี้ยก็ได้มีการคุยกันว่านานาเนี่ยก็ต้องไลฟ์ขายของให้ด้า
อืม
ทุกครั้งที่เขาขึ้นไลฟ์
อืม
อันเนี้ยค่ะก็เป็นเหมือน ชดเชย
อืม
กับเงินที่เราเสียไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมอันนี้คือเป็นการไลฟ์ให้พี่ด้าฟรีถูกไหมคะ
ฟรีฟรี
อ่า
อ่ะก็เป็นการตกลงกันน่ะแบบว่านานาเองเขาก็บอกว่าโอเคเขาก็ขอโทษกับสิ่งที่ทำไปอะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็เลยตกลงว่าทุกครั้งที่นานาขึ้นไลฟ์ณตอนเนี้ยก็จะต้องไลฟ์ให้กับแบรนด์ด้า
อืม อืม
แบบเนี้ยค่ะก็คือตอนเนี้ยเขาก็ยังไม่มีเงินก้อนมาใช้ด้าหรอกก็เลยทำแบบนี้ไปก่อนและในอนาคตถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาตั้งตัวได้หรือว่ายังไงบ้างเขาก็จะค่อยๆชดใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยยัง
อืม อืม อ่า อ่า
final ทุกอย่างมันยังไม่ลงตัว เพราะว่าด้าก็เดี๋ยวต้องคุยกับทนายด้าและให้ทนายเนี่ยคุยกับทนายของทางนานาอีกทีหนึ่ง
อืม
พี่ได้ตั้งแต่ไลฟ์มายอดได้เยอะไหมคะ
อืม
ก็ดีนะ ตอนแรก ๆที่เขาไลฟ์อะค่ะยอดหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันสำหรับที่เขาไลฟ์ให้แบรนด์ด้าแต่ว่าพอลองให้แบบเราขึ้น
อืม
พอตอนแรกอะเราไลฟ์คู่กัน หมายความว่านานาก็จะโทรวิดีโอคอลหาด้าแต่ feedback กลับมาคนก็ว่าได้เยอะมากเลยว่าตกลงแล้วยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไม่ได้ขึ้นไลฟ์กับนานาอย่างเงี้ยสินค้ามันก็ขายไม่ได้
อืม เออใช่ อืม
อันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนอะเข้าใจด้วย
อืม
เพราะว่าในคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยคือบางคนก็มาว่าบอกว่าเอ๊ะวันก่อนยังร้องไห้วันนี้มาหัวเราะดีกันแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆมันไม่ได้ดีกัน แต่หมายความว่าหน้าที่อะในการทำงานในการชดใช้หนี้เขาก็ต้องใช้หนี้ได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
ณตอนนี้เขายังไม่มีเงินก้อนที่จะใช้ก็เลยให้เขาขายของให้เราก่อน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยเวลาไลฟ์ขายของเราก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสจะให้แบบ
อืม
ทะเลาะกันหน้าไลฟ์มันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมคะ
อืม
มันก็เลยต้องมีการแบบว่าพูดคุยกัน
อืม
ไลฟ์เวลาไลฟ์ขายของอ่ะเราก็ต้องอธิบาย product ที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสคุยกันหัวเราะกันก็เพื่อ entertain ให้คนดูไลฟ์เนี่ย
อืม
สนุกไปกับไลฟ์นั้น ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเข้าใจตรงจุดนี้ด้วย
อืม
แบบเนี้ยค่ะก็
อืม แต่ข้างในมันยังเจ็บอยู่ไหม
โอ้โห <laughs> ร้องไห้ไป3 วันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้โอเคแล้วโอเคก็แบบได้มีการเคลียร์ใจกันทุกอย่างแบบเนี้ยค่ะ
เออ อืม อืม
ก็โอเค
อืม
ก็ คำว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถามว่า ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขาเพราะว่าเรารู้จักกันมา30ปี
อืม
แต่ว่าความเป็นเพื่อนในอนาคตยังไม่แน่ใจแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวขั้นตอนเรื่องของการชดใช้หนี้ก็ต้องให้ทนายคุยกันค่ะ
อืม อืมแต่หลายสิ่ง
แล้วความเชื่อใจล่ะคะพี่ด้า
มันก็เสียไปต้องยอมรับ ก็ต้องเสียไปตอนเคลียร์กันเนี่ยค่ะก็ได้มีการคุยกับนานาเขาบอกเข้าใจวันข้างหน้าไม่รู้จะกลับมาเป็นเพื่อนได้หรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงเขาก็ต้องยอมรับ
อืม
กับสภาพที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เคลียร์กันก็โอเค
อืม
ก็ผ่านไปแบบเนี้ยเราก็ต่างคนต่างทำงานกันต่ออะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ
เอาจริงๆบางคนเขาบอกว่าเหมือนพี่นานาเขาพูดไม่ตรงแต่กับเพื่อนแต่ละคนแล้วเรามั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่เขาพูดกับเราคือความจริงอะพี่ด้า
เออ
คือณตอนเนี้ย วันที่เขายอมรับความจริงอะเราก็เช็คกับฝ่ายอื่นๆด้วยซึ่งโอเคก็พูดตรงแล้วแต่ว่าย้อนกลับไปอะตอนนั้นเราไม่เคยรู้จักเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งเขา
อืม
ของด้ากับนานาก็จะเป็น part เพื่อนที่เป็นเพื่อนสมัยในวัยเด็กค่ะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งชุดข้อมูลที่นานาเล่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งอย่างที่ด้าอธิบายไปนั่นแหละ
อ่า อืม อืมพี่ได้เห็นมีการไลฟ์สดของทางพี่เจนนี่ไหมคะที่ผ่านมา
เห็นค่ะ
เออ
ก็เข้าใจ เจนนี่คงความรู้สึกเดียวกับด้านั่นแหละว่า
อืม
ตกใจไม่คิดว่าเพื่อนสนิทมากๆ
อ่า
จะทำเราแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยด้าก็อยากจะให้ เหมือนเราอะคุยกับทางนานาไปแล้วว่าซึ่งเขาก็ขอโทษเรา
อืม อืม
ซึ่งด้าแมนแมนด้ารู้สึกว่าถ้าเกิดเพื่อนขอโทษก็จบไม่เป็นไรแล้วก็ไอ้หนี้ที่มียังไงก็ต้องใช้กันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอย่างล่าสุดพีเจบอยเขาได้มีการออกมาไลฟ์คู่กับพี่นานาแล้วบอกว่าพี่นานาเนี่ยก็คือจริงๆว่าเหมือนตอนนี้เอาของแบรนด์เนม
ขายหมดแล้ว
อันนี้คือเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงก็รู้ว่าเพื่อนอะมีปัญหาด้านการเงินมา 2 ปีอันเนี้ยทราบแต่ด้าแค่ไม่รู้ว่าไอ้
อืม อืม
ลู่ทางที่เขาไปหาเงินมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแบบเนี้ยค่ะก็ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนก็ขายแบรนด์เนมขายรถอะไรเงี้ยไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เพราะหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าทำไมยอดเงินมันถึงสูงหลายคนอยากรู้ว่าจริงๆแล้วพี่นานาเอาไปทำอะไรเพราะว่าด้วยไลฟ์สไตล์พี่นานาเองก็ไม่ได้มีการเขาเรียกว่าทำคอนเทนต์อะไรที่มันแบบดูใหญ่โตอะไรอย่างงี้
หรูหรา น่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนั่นแหละเพราะว่าอย่างนานาเองเขาเป็นคนที่ทำธุรกิจเยอะหลายหลายโปรเจกต์ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องให้เขามาอธิบายว่าที่มาเงินที่ได้มาเนี่ยมันไปไหนหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ไม่ได้ไปแบบรู้ว่าเขาทำธุรกิจแล้วมันขาดทุนหรือว่ากำไรอะไรกี่โปรเจกต์บ้างแบบเนี้ยค่ะ
อืม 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 แล้วตอนนี้ตัวพี่ด้าเองยังห่วงอะไรพี่นานาไหมคะเพราะว่ามันเหมือนมันก็บางทีคือตอนนี้มันมีข่าวหลุดออกมาว่าเหมือนแบบจะมีเจ้าหนี้นะเตรียมดำเนินการนะนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ด้ามองว่าเพื่อนน่ะไม่ห่วงเท่าไหร่หรอกเป็นห่วงหลานมากกว่าสภาพจิตใจของหลานคือเราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเราก็แบบสมมุติว่าถ้าวันหนึ่งเพื่อนจะโดนดำเนินคดีอ่ะ
อืม เออเออ
อันนั้นก็ว่าไปตามกฎหมายเพราะว่าคนทำผิดก็ต้อง
อืม
ได้รับผลที่ตามมาใช่ไหมคะแต่ว่าห่วงสภาพจิตใจของหลานมากกว่าที่แบบสมมุติว่าวันหนึ่งเพื่อนจะโดนดำเนินคดีแล้วหลานจะเห็นภาพอะไรเหล่านี้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม อืม
ประมาณนั้น
แล้วตัวพี่ด้าเองได้มีการทักไปถามหรือทักไปคุยหรือแบบไปพอจะแบบถามข้อมูลไหมว่าเฮ้ยตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วมันมีจริงเหรอที่แบบว่าจะเตรียมตัวดำเนินคดีกับเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันเนี้ยยังไม่ได้คุยกันว่าตกลงจะมีจริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยังไม่ทราบ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีถ้ามันมีจริงๆอย่างเงี้ยพี่ด้าเอง
จะยังไงใช่ไหม
เออ
ก็อันเนี้ยด้าในส่วนของด้าเดี๋ยวด้าต้องขอคุยกับทางทนายอีกทีนึงว่าตกลงเนี่ยใน part ด้าเนี่ยต้องยังไงบ้างมันอย่างของด้าเนี่ยมันอยู่ในการไกล่เกลี่ย
อืม
กันอยู่ด้าก็เดี๋ยววันพฤหัสเนี่ยด้าก็มีประชุมกับทางทนาย
อืม อ่า
ก็เลยยังให้คำตอบอะไรไม่ได้อะค่ะ
อืม
พี่ด้าพอจะบอกได้ไหมว่าโปรเจกต์ที่คุยกันอ่ะมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็เกี่ยวกับการทำธุรกิจอะไรแบบนี้แหละแต่ว่าเขาก็เอาเงินไปใช้แบบผิดวัตถุประสงค์ก็ไม่ได้ไปทำธุรกิจปีหนึ่งละค่ะประมาณปีหนึ่ง
อันนี้นานหรือยัง
อืม
แต่คิดว่าเขาน่าจะเอาเงินเราไปใช้ด้านอื่นไปแบบเหมือนไปจ่ายดอกเบี้ยอะไรเงี้ยมากกว่าแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม อย่างณตอนนี้ที่พี่ด้าให้พี่นานาไลฟ์นี่พี่ด้าได้มีกำหนดไหมคะว่าวันหนึ่งต้องไลฟ์ให้ฉันกี่ครั้ง
ก็วันละครั้งวันละครั้งเพราะส่วนใหญ่เขาจะไลฟ์แค่วันละครั้งทุกครั้งที่เขาขึ้นไลฟ์เนี่ยเขาก็ต้องแบบ
อ่า อืม
ไลฟ์ให้กับทางแบรนด์ด้าแบบเนี้ยค่ะจนกว่าแบบ
อืม
เหมือนเขาจะมีเงินมาใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จากเหตุการณ์นี้มันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งมองอีกด้านหนึ่งชื่นชมพี่ด้ากับการที่ให้โอกาส
อืม คือจริงๆอะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่อยากให้โอกาสเพื่อนคือเห็นแก่หลาน
อืม
เห็นแก่หลานเพราะว่าเราก็เห็นหลานตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ตอนเขาเกิดแล้วเราก็มาก่อนแบบตอนหลานเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วยิ่งลูกด้ากับลูกนานาเนี่ยก็สนิทกัน
อืมอืม
เราก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นหลานแท้ๆของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเห็นใจตรงเนี้ยมากกว่าเท่านั้นเองแต่ว่าในความสัมพันธ์ของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คงไม่เหมือนเดิมหรอก
อืม อืมพี่ด้าได้มีการอัปเดตพี่นานาไหมว่าตอนนี้น้องๆเป็นยังไงมั่งหลานเป็นยังไงมั่งได้ยังคือไปเรียนปกติไหมหรือยังไง
ถ้าที่อัปเดตก็คือตอนนี้หลานๆเนี่ยก็คือ ยังไม่ได้ไปโรงเรียนยังไม่พร้อมไปอย่างเงี้ยค่ะทราบก็แค่นี้
อ่า อืม
อืม
มันจะส่งผลต่อการเรียนหลานไหมคะพี่ด้า
ก็น่าจะมีผลนะสำหรับจิตใจของเด็กอะค่ะเด็กเขาก็เพิ่งแบบ
อืม
เริ่มอายุ11 12เงี้ย12ก็เริ่มที่จะเป็นวัยรุ่นแล้วเพราะฉะนั้นแบบเขาก็ทราบ
อืม
ข้อมูลข่าวสารต่างๆอะไรแบบเนี้ยค่ะสภาพจิตใจเขาก็คงเสียใจแหละแต่ว่าเราในอนาคตเนี่ยเรายังไม่ได้เจอยังไม่ได้คุยกับหลานเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม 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 เพราะอย่างวันนี้ทางพี่ข้าวโพดเองก็ได้ออกมา
อา
ไลฟ์เหมือนกัน
ยังไม่ได้ดูเลยมางานนี้ก็เลยไม่ได้ดูไลฟ์
เออพี่ข้าวโพดก็ได้มีการออกมาพูดเหมือนกันว่าก็ ครั้งแรกที่รู้เรื่องก็คือร้องไห้เป็นชั่วโมงเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะทำเหมือนกัน
นี่ว่าทุกคนมีความรู้สึกเดียวกันตกใจว่ากับสิ่งที่เพื่อนทำกับสิ่งที่เพื่อนพูดไปอะไรเงี้ยอย่างเคสต้าคือ
อืม
ก็จะเป็นชุดข้อมูลอีกแบบหนึ่งอย่างที่บอกแหละว่า
อืม อ่า
พอมาเคลียร์กันก็ตกใจร้องไห้ไป 3วันเหมือนกัน
อืม อ่า
เออแต่
สำหรับพี่ด้าในฐานะที่เราก็มีครอบครัวเนาะ
ค่ะ
หลายคนตั้งคำถามว่ามันเป็นไปได้หรอที่จริงๆแล้วแบบพี่เวย์ไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะด้าสำหรับด้านะด้าเชื่อว่า เวอะ เพิ่งมารู้ตอนหลังๆนี้เองสำหรับด้านะจากที่การคุยกันนะคะเพราะว่า
อืม
บ้านนี้เขาจะเป็นนานาจะเป็นคนจัดการ
อืม
คือแต่ละครอบครัวการจัดการด้านการเงินไม่เหมือนกันเนาะบางคนแยกกระเป๋าแต่บ้านนี้เขาใช้เงินแบบอยู่ในกองกลางแล้วก็นานาเป็นคนจัดการทั้งหมดอะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับด้าว่าเป็นไปได้ที่เวไม่รู้
อืม พี่ด้าค่ะจากเหตุการณ์ครั้งนี้มันสอนอะไรพี่ด้ายังไงบ้างคะ
ก็คือสอนว่าต่อไปนี้เราอย่าไว้ใจแม้กระทั่งเพื่อนสนิทเราก็ไว้ใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
และนี่ก็กลายเป็นพี่หนุ่มแหม่มทุกคนเรียกได้เป็นพี่หนุ่มแหม่ม 2025 ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
วันก่อนได้มีโอกาสเจอพี่หนุ่มแหม่มพี่หนุ่มแหม่มโทรมาบอกดาด้าพี่เข้าใจความรู้สึกของหนูอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เออ เออ เออ
พี่หนุ่มแหม่มก็ให้กำลังใจ
อืม
แบบนี้ค่ะ
มันกลายเป็นกลัวการลงทุนกับเพื่อนไหมพี่ดาหลังจากนี้
ก็ กลัวนะต่อไปนี้คือเราจะต้องแบบระมัดระวังมากขึ้นพอการลงทุนกับเพื่อนอ่ะบางทีเรื่องของเอกสารหรืออะไรเนี่ยเราไม่ได้รัดกุมเพราะเราไว้ใจถูกปะคะแต่ต่อไปเนี้ยเราก็ต้องมีความแบบต่อให้เป็นเพื่อนกันเรื่องเอกสารต่างๆก็ต้องมีความรัดกุมมากขึ้นเราจะลงทุนอะไรก็จริงๆอ่ะนี่เป็นคนไม่ประมาทแต่ด้วยความที่เรา
อืม อืม
ไว้ใจเพื่อนแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้การจะลงทุนอะไรต่อไปนี้คือเอกสารต้องชัดเจน
อืม อืม
ต้องคุยกับทนายก่อนที่เราจะโอนเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยตอบตั้งใจไว้แบบนี้แล้วต่อให้เป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม อืมสถานะณตอนนี้ถ้าจะให้พี่ด้าพูดถึงพี่นานามันคือเพื่อนหรืออะไรยังไงหรือแค่คนรู้จักหรือ
คือเขาก็ยังเป็นเพื่อนที่เรา มันคือยังไงดีอะ30 ปีอะมันตัดกันไม่ขาดหรอกนึกออกปะแบบเหมือนแม่เขาแม่นานาแม่ด้าก็รู้จักกัน
อืม
นานาเนี่ยรู้จักกันมานานมากแล้วรุ่นลูกเราเนี่ยอย่างทุกวันนี้ลูกด้าก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืมอืม
แบบนี้ค่ะก็เขาก็ยังแบบคุยกันกับลูกของนานา
อืม
แบบนี้ก็เลย มันก็ตัดกันไม่ขาดนึกออกไหมคะว่ามันสนิทกันมาแบบ3
อืม
generation แล้วก็เรื่องต่างๆอ่ะชีวิตต่างๆที่เราผ่านมาอะไรเงี้ยมันก็เยอะ30ปีอ่ะ
อืม
มันก็มีเรื่องราวดีๆเยอะเหมือนกันในสิ่งที่แบบเพื่อนทำให้เราอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะพอสมควรก็เลยรู้สึกว่าถามว่ายังเป็นเพื่อนกันไหม สถานะมันตอบยากอ่ะมันตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แต่ถามว่าจะตัดไปเลยไหมก็คงไม่ แบบนี้ค่ะ
อืมแล้วเอาจริงๆแอบเป็นห่วงไหมพี่ด้าเพราะอย่างที่บอกไปบอกว่ามันตอนนี้มันก็คือเหมือนแบบมีหลายข่าวหลุดออกมาในเรื่องของไอ้นี่เยอะมาก
เป็นห่วง ก็เป็นห่วงแต่ที่ด้าห่วงที่สุดก็คือหลานแค่นั้นเอง
อืม
พี่ได้แอบเผื่อใจไหมคะเพราะว่ายอดเงินมันเยอะแอบเผื่อใจไหมว่า3 ล้านเราอาจจะไม่ได้คืนเงี้ย
จะไม่ได้
ก็นี่ก็เผื่อใจ <laughs> เราไม่รู้ว่าเขาจะแบบหาเงินคืนได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็หวังว่าที่ผ่านมานานาก็เป็นคนเก่งนะเขาก็เป็นคนทำธุรกิจมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าวันหนึ่งเขาจะตั้งตัวได้แล้วกลับมาใช้หนี้
อืม อืม อืม
ให้กับเพื่อนๆละกัน
อืม
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากจะบอกอะไรกับพี่นานาไหมคะสรุปนะ
อ่ะก็นานาเขารู้สึกผิดแล้วแหละสำนึกผิดแล้วกับสิ่งที่เขาทำนะซึ่งโดยส่วนตัวด้าเนี่ยก็ได้มีการเคลียร์ใจกันเรียบร้อยก็ไม่ได้ไปซ้ำเติมเพื่อนแต่แค่อยากให้เพื่อนหลังจากเนี้ยพยายามแบบ คิดอะไรให้รอบคอบอย่างจะทำอะไรอ่ะอย่างแรกที่ต้องคิดอ่ะนึกถึงลูก
อืม
เพราะว่าเนี่ยผลกระทบเต็มๆอ่ะด้ารู้สึกว่าเด็กได้รับผลกระทบมากๆกับกระแสสังคมที่เกิดขึ้นนะคะ